สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผม ESSO Channel นะครับข่าวสั้นทันเหตุการณ์นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีกระแสดราม่าอีกแล้วนะครับสำหรับลิซ่านะครับผมซึ่งเป็นแฮชแท็กใหม่นะครับผมก็คือเป็นแฮชแท็ก YG treat Lisa equally นั่นเองนะครับผมก็ต้องแปลความหมายนะครับเป็นภาษาไทยก็คือ แปลว่า YG นะครับควรปฏิบัติกับลิซ่าอย่างเท่าเทียมนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำหัวข้อนะครับความคิดเห็นสรุปต่างๆของชาวบลิงค์นะครับผมว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไงนั่นเองนะครับ เรามาดูที่ความคิดเห็นที่ 1 กันแล้วกันนะครับผมเขาบอกว่าเรื่องกันซีนเนี่ย มันก็ทำมานานแล้วนะซีลินประกาศลิซ่าเป็น muse ต้นปี 61 เอดิมีงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่กับเซลีนตอน 28 กันยายน 2561 แฟนๆ ไปถามบอกว่าจำไม่ได้ ว่าค่ายหรือทางซีลิน บอกว่าน้องติดตารางงานไปร่วมไม่ได้ แต่วันที่ 29 น้องลงสตอรี่กับลีโอนั่งว่างอยู่ในหอ ความคิดเห็นแรกนะครับผมที่ผมได้ไปทำการ research มาจาก Twitter นั่นเองนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ที่ 2 นะครับจาก Twitter กันแล้วกันนะครับผมเขาบอกว่าไม่รู้จะด่ายังไงแล้ว หน้าหนามาก ไม่รู้หน้าหรือว่าปูนซีเมนต์ยี่ห้ออะไร หนาชิบหาย พร้อมใส่แฮชแท็กนะครับผม be fair to Lisa นั่นเองครับมาต่อที่คอมเมนต์ที่ 3 กันแล้วกันนะครับเขาบอกว่า โอ้โห เลวเสมอต้นเสมอปลายเลวไม่หยุดไม่หย่อน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากทาง Twitter นะครับผมไม่ใช่ความคิดเห็นของผมนะครับ ทุกคนฟังแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็แยกแยะไปกับข่าวแล้วก็กระแสที่มันออกมาในตอนนี้นะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่ายิ่งขุดยิ่งเยอะ พวกเราทนกันมานาน นานจนชินชาไปแล้วอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวบิงนะครับที่เขาทนมานานแล้วนะครับว่าเห็นลิซ่าโดนกระทำมาแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็เอาความคิดเห็นจากชาวบิงนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ มาที่ความคิดเห็นต่อไปกันดีกว่าครับทุกคน ครั้งนี้มันชัดที่สุดโคตรเกลียดมันเลย ต่อมานะครับวีรกรรมมาอีกหนึ่ง พร้อมใส่แฮชแท็ก YG let Lisa do her job นะครับ อันนี้ก็มีชาวต่างชาติมาพูดมาคอมเมนต์เยอะเลยนะครับเขาบอกว่า YG treat Lisa equally นั่นเองนะครับ ก็ตรงตามแฮชแท็กนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับยอดรีทวิตนะครับปาไป 200,000 กว่ารีทวิตแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ มาต่อที่คอมเมนต์ถัดไปกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชม สิ่งที่ค่ายตัดโอกาสการเติบโตของลิซ่าดูงานที่เขาเชิญน้องก่อน แค่สถานที่ก็อลังการ นี่คืองานระดับประเทศชัดๆ แล้ว CEO ก็รักและเอ็นดูน้องมากๆ ทำทุกหน้าที่มานับถอยหลังกับแฟนคลับ แถมมาตอบเม้นแฟนคลับ เพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะดูแลน้องอย่างดีที่สุด พร้อมใส่แฮชแท็ก YG treat Lisa equally #BeFairToLisa นั่นเอง ดูแค่งานอดัมก็รู้แล้วไหมว่า YG มันไม่ยอมให้ lisa ไป งานนี้ผู้บริหารแบรนด์ดังมารวมกันอยู่เยอะ น้องบอกรู้สึกเป็นเกียรติและตื่นเต้นมาก เขาประกาศรับเชิญ lisa ตั้งแต่ต้นปีก่อนนู้น เขาก็แจ้งวันจัดงานมาเกือบปี ช่วงนั้นก็มี member บินไปร่วมงานแบรนด์ตัวเองด้วยนะ พร้อมใส่แฮชแท็ก YGTreatLisaEqually นะครับผม มาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปกันแล้วกันครับทุกคน โมโหมันตั้งแต่โปรโมทโซโล่ lisa แล้ว ยิ่งมาเจอว่าเทงานบูการีที่น้องจะไปอีก แล้วอ้างว่าสถานการณ์โควิด อันนี้ผมอ่านออกสื่อไม่ได้นะครับทุกคน โอเคนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่า YG ใช้ lisa ขายของให้ตัวเองตั้งแต่เดบิวต์โนนากอน มูนช็อต โรงเรียนสอนเต้น YGX และอื่นๆอีกเยอะ ให้ lisa รับหน้าโปรโมทให้ทุกอย่าง แต่กับ treat lisa ตรงกันข้าม lisa ทำงานหนักและเหนื่อยขนาดนั้น ควรได้รับการปฏิบัติที่ดีอ่ะ คิดแล้วก็ยิ่งโมโห อันนี้ผมก็เห็นด้วยกับเขานะครับว่า lisa เนี่ยทำงานหนักมากๆนะครับผม มันยังไม่มีความเท่าเทียมให้กับ lisa แบ็คพิงค์นะครับสำหรับเพื่อนๆในวงอะไรอย่างเงี้ยที่เขาได้ไปออกงานแต่ว่า lisa ไม่ได้ไปออกงานนะครับ ซึ่งเราก็ต้องรอรับฟังนะครับข่าวจากปาก lisa อีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าเหตุผลที่แท้จริงแล้วนะครับทำไม lisa ถึงไม่ได้ไปร่วมงานกับแบรนด์ดังๆระดับโลกนั่นเองนะฮะ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปกันแล้วกันครับทุกคน ไม่ใช่เมนคุณ คุณไม่เข้าใจหรอก ลิสโดนค่ายกดตลอด รวมถึงการปฏิบัติไม่ดี ไม่เท่าเทียมกัน พวกเรารู้สึกแย่ตลอด เมื่อรู้ว่าค่ายทำแบบนี้กับ lisa พวกเราอดทนมาถึงจนทุกวันนี้ ถือว่าเราเก่งมากเท่าไหร่แล้ว คอมเมนต์จากแฟนคลับ lisa นะครับผมก็เห็นใจเขานะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตาม lisa มานานเหมือนกันนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่าแม่แม่ใจแข็งปอดแข็งกันไว้นะคะ เก็บเงินไว้สำหรับงานเดี่ยวของน้องกันค่ะ เราจะพิสูจน์ให้ค่ายจุดๆๆเห็นว่าเราเอาเข้าจริงค่ะ รายได้มึงหายแน่ๆ โอ้โห อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่เด็ดขาดเหมือนกันนะครับ มาที่คอมเมนต์ต่อไปก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่าฉันจะตามด่ามึงไปเรื่อยๆ ด่าจนคิดคำด่าไม่ออก ถ้ายังด้านขนาดนี้นะ โมโห อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมที่ชาวบลิงค์นะครับผมไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผม มาที่คอมเมนต์นี้ก็แล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าคอมเมนต์นี้เด็ดมากๆเลยนะครับทุกคนเขาบอกว่าสาเหตุที่ให้คว่ำบาตรอุตสาหกรรม K-POP โดยไม่ระบุเฉพาะ YG นั้น ก็เนื่องจากสาเหตุดังนี้คือ 1. K-POP ได้รับการสนับสนุนกำกับ และดูแลจากรัฐบาลเกาหลี YG จึงมีหน้าที่รับนโยบายจากรัฐบาลอีกทีหนึ่งและที่แน่ๆ รัฐบาลห้ามค่ายต่างๆ ที่มีต่างชาติสังกัดอยู่ มิให้สนับสนุนคนต่างชาติมากกว่าหรือเท่าเทียมกับคนเกาหลีแท้ๆ แจ็คสันจาก GOT7 ก็เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ลองสังเกตดู ถ้าหากค่ายไหนศิลปินต่างชาติทำท่าโดดเด่นกว่าคนเกา ประธานของค่ายมักจะถูกหาเรื่องขุดคุ้ย ยัดคดี หยางก็เคยโดนหลายคดี ผมฟังแล้วแบบน่าคิดตามเหมือนกันนะครับ และคุณหยางนะครับกำลังสอบสวนอยู่ในขณะนี้ ก็ได้ยินมาว่าโบจะถอนตัวจากตำแหน่งประธาน YG แล้วเช่นกัน ถ้าไม่จัดหนักแบบนี้ รัฐบาลและคนเก่าก็ไม่ตระหนักถึงผลเสียที่จะตามมาอย่างใหญ่หลวง อุตสาหกรรมที่สร้างมานานนับ 10 ปี จะต้องพังพินาศเพราะความใจแคบแต่โง่ของคนในประเทศนี้ มาต่อที่คอมเมนต์ที่ 2 นะครับ ถ้าคว่ำบาตรแค่ YG อย่างเดียวไม่ได้ผลหรอก เพราะว่าที่ผ่านมาค่ายนี้ no สน no care โลกภายนอกอยู่แล้ว หุ้นตกยังเฉยๆ นิ่งเป็นเตมีใบ้ตลอด อาเซียนออกแรงทั้งที ต้องจัดหนักให้สมกับเล่นบทแรงกับคนของเรา อีกอย่างทางค่ายอื่น ก็ได้รับผลกระทบจากการกระทำของค่ายนรกนี้ ก็จะหันมาไล่เบี้ยเอากับค่ายผีสิงนี้ด้วยอีกแรงไง เจอ2แรงบวกนี้ จะดูซิว่าจะหายโอหังกับชาติอาเซียนได้หรือยัง นี่ก็เป็นความคิดเห็นทั้งหมดนะครับที่ผมได้ไปทำการ research มานะครับใน Twitter นะครับผมก็ รู้สึกเข้าอกเข้าใจชาว BLINK ทุกคนนะครับผมที่ โมโหแทน lisa นะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่โอเคเหมือนกันนะครับที่ lisa เนี่ยโดนกระทำแบบนี้นะครับผมซึ่งผมอยากให้ lisa เนี่ยออกมาโพสต์รูปนะครับแล้วก็ลง IG Story นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ไป follow IG ของ lisa นะครับผมก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผมให้ไปดัน IG lisa ให้ถึง100 ล้าน follower ในเร็ววันนี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอยากเป็นกำลังใจให้ lisa กรุณาคอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ESSO Channel ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ